ท่านผู้ฟังมีความเชื่อเรื่องมนต์เรื่องคาถาบ้างไหมครับท่านผู้ฟังจำได้ไหมเมื่อปี2,540อันเป็นปีที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่วันเสาร์ที่20กันยายน2,540ตอนนั้นสมเด็จพระสังฆราชพร้อมทั้งพระเถระเกจิอาจารย์ท่านร่วมชุมนุมสวดมนต์แผ่เมตตาจิตไล่อัปะมงคล เรียกขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนชาวไทยที่กำลังประสบปัญหาเศรษฐกิจย่ำแย่ขนาดหนักชนิดที่เรียกว่าขวัญกระเจิงอ่าไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระทำการค้าหรือแม้กระทั่งพนักงานห้างร้านตลอดจนกระทั่งบริษัทเอกชนโดยทั่วๆไปตอนนั้นก็มีความรู้สึกประวันิพรั่นพรึงในลักษณะแบบเดียวกันคือมีความวิตกเป็นอย่างยิ่ง การเจริญพระพุทธมนต์ถือเป็นการเรียกขวัญกำลังใจอีกวิธีหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีศาสตร์อื่นๆแล้วก็ได้กำหนดขึ้นแล้วจัดทำพิธีกรรมก็ได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมากเพราะว่าคนเราเวลามีทุกข์เนี่ยก็พยายามแสวงหาอะไรก็ตามที่คิดว่าเป็นสิ่งที่จะมาช่วยดลบันดาลให้ชีวิตความเป็นอยู่นะดีขึ้นกว่านี้ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยปล่อยให้อนาคตเป็นไปตามยาถากรรม เหมือนกับคนที่รู้ว่ากําลังจะเจ็บป่วยแต่ว่าไม่รู้จักสแสวงหายารักษาปล่อยให้เป็นอยู่อย่างนั้นโดยคิดว่าไม่ช้าก็หายเองเพละๆตายครับบนพื้นฐานคําสอนในทางพุทธศาสนาทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดจากผลของการกระทําทั้งสิน้นความเลวร้ายต่างๆที่พัดผ่านเข้ามาในชีวิตของคนเรานั้นก็เกิดจากสภาพแวดล้อมสภาวะการคือเกิดจากปัจจัยภายนอก พิธีกรรมบางอย่างสามารถแก้ไขจากหนักเป็นเบาได้เคยมีผู้ถามพระเดชพระคุณหลวงปู่เทศเทศรังสีเรื่องการสวดพันยักษ์ในหนังสือปุจชาวิสัชนาในประเทศโดยหลวงปู่เทศเทศรังสีซึ่งแจกในงานพระราชทานเพลิงศพพระเดชพระคุณท่านณวัดหินหมากเป้งคําถามดังกล่าวเนี่ยเขาถามว่าเรื่องการสวดพันยักษ์ก่อนประกอบพิธีการเพื่อขับสิ่งชั่วร้าย บรรดาเกจีอาจารย์ที่เข้าทําพิธีก็เก่งๆทั้งนั้นทําไมต้องมีสายศีลล้อมรอบด้วยนะแล้วทําไมต้องสวดพันยักษ์ให้เสียเวลาเปล่าๆเป็นเรื่องโง่งมงายหลวงปู่เทศท่านตอบว่าการสวดพันยักษ์เป็นการทําเพื่อขับเสนียดจันไรพระอาจารย์เป็นผู้สวดโดยใช้ได้สายศีลวงรอบเพื่อให้คนยึดถือว่าเสนียดจันไรภายนอกไม่สามารถเข้ามาได้เรื่องเหล่านี้มองดูก็เหมือนกับงมงาย แต่ความจริงอาตมาก็เคยให้พระธรรมแล้วได้ผลจริงดังปรารถนาถึงจะงมงายก็ช่างเถอะแต่สำเร็จตามปรารถนาให้คนอยู่ดีมีสุขก็พอแล้วนั่นก็คือคำตอบจากหลวงปูเ่เทศเทศสรังสีสำหรับพระพุทธมนต์ที่สวดหลังจากที่ชุมนุมเทวดาแล้วเนี่ยมีเป็นจำนวนมากโดยมีพระปริตต่างๆ ก่อนหน้าพิธีกรรมดังกล่าวจะเริ่มขึ้นปรากฏว่ามีประชาชนทั่วทุกสารทิศเดินทางไปยังอุโบสถวัดพระแก้วหลายพันคนจนกระทั่งสถานที่ไม่เพียงพอรองรับกับผู้คนจํานวนมหาศาลนั้นได้ถึงแม้ว่าในวันนั้นเมฆฝนจะตั้งเขาทําบุญลดเทกระนําลงมาอย่างหนักก็ไม่ได้ทําให้ศรัทธาลดน้อยถอยลงแต่ประการใดประชาชนร่วมสวดและสดับฟังในชุดที่เปียกปอนกันอย่างไม่สะทกสะท้านที่นี่วันนี้อยากจะคุยกับท่านผู้ฟัง ให้รู้ถึงประวัติความเป็นมาของมนบทต่างๆที่เขาเอามาสวดกันคราวนั้นนะครับพระปะริศเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยบทพระปะริศนี่พระท่านก็สวดให้ตามบ้านนะตามบ้านที่ทําบุญบ้านเนี่ยท่านก็สวดให้เดี๋ยวเรามาเรื่องว่าด้วยมนบทแรกที่พระพุทธเจ้าท่านประทานไว้นะครับเรียกว่ามงคลสูตรมนบทเนี่ยพระท่านจะสวดให้เป็นบทแรกเลยเวลาที่ เราทําบุญบ้านนะแล้ววันนั้นเขาก็ใช้มนบทเนี้ยสวดหลังจากชุมนุมเทวดาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มพระสูตรนี้เป็นพุทธดำรัสตอบเทวดาที่มีปัญหาสงสัยว่าในโลกนี้มีอะไรเป็นมงคลอะไรที่เป็นของดีของมงคลพระพุทธเจ้าได้ตรัสมงคล38ประการการไม่คบคนพานหนึ่งการครบบัณฑิตหนึ่งการบูชาบุคคลที่ควรบูชาหนึ่งการอยู่ในท้องถิ่นอันสมควรหนึ่ง ความเป็นผู้มีบุญที่ได้กระทำไว้แล้วแต่ปางก่อนหนึ่งการตั้งตนไว้ชอบหนึ่งความเป็นผู้ได้สดับกลับฟังมากหนึ่งความเป็นผู้มีศิลปะหนึ่งวินัยที่การมีการศึกษาดีแล้วหนึ่งวาจาที่เป็นสุภาษิตหนึ่งการบำรุงบิดามารดาหนึ่งการสงเคราะห์บุตรหนึ่งการสงเคราะห์ภรรยาหนึ่งการงานที่ไม่อากูลหนึ่งทานหนึ่งธรรมจริยาหนึ่งการสงเคราะห์ญาติมิตรหนึ่ง การงานที่ปราศจากโทษหนึ่งการงดเว้นจากบาปหนึ่งการไม่ดื่มน้ำเมาหนึ่งความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายหนึ่งมีความเคารพหนึ่งความถ่อมตนหนึ่งความสันโดษหนึ่งความกรตัญญูหนึ่งการฟังธรรมโดยการอันควรหนึ่งขันติหนึ่งความเป็นผู้ว่าง่ายหนึ่งการเห็นสมณะหนึ่งการสนทนาธรรมโดยการอันควรหนึ่งตบะหรือว่าความเพียรเผากิเลสหนึ่ง ความประพฤติพรหมจรรย์หนึ่งการเห็นอริยสัจหนึ่งการทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานหนึ่งจิตที่ไม่หวั่นไหวในเมื่อถูกต้องโลกธรรมหนึ่งความไม่เศร้าโศกความคลายกำหนัดหนึ่งและข้อที่38ก็คือความกเกษมจากการปฏิบัติธรรมนั่นเป็นพระสูตรบทที่หนึ่งที่ท่านสาธยายกันวันนั้นบทต่อไปก็คือรัตนสูตร มีตำนานมาแต่ครั้งพุทธกาลเล่าว่าในครั้งได้เกิดภัยพิบัติขึ้นที่นครไพยสลีผลแรงติดต่อกันเป็นเวลานานเป็นเหตุให้พืชพันธัญญาหารขาดแคลนอย่างหนักชาวบ้านยากจนคนแค้นอดอยากปากแห้งล้มป่วยแล้วก็ตายลงเป็นจำนวนมากคนรำ่ำรวยเห็นแก่ตัวก็กอบโกยเห็นแก่ประโยชน์ของตัวขาดความสงสารคนตายที่ไหนศพก็ถูกทิ้งอยู่ที่นั่นจนกระทั่งเกิดอหิวาตกโรคผลาญพร่าชีวิตมนุษย์เป็นจำนวนมาก เมืองทั้งเมืองเต็มไปด้วยซากศพซึ่งเป็นอาหารอันโอชะของพูดผีปีศาจจำพวกกินซากศพเป็นอาหารแล้วก็ลามไปถึงมนุษยเ์เป็นๆพระเจ้าลิชวีผู้ครองนะครก็ประชุมขุนนางเพื่อหาทางขจัดปัญหาใหญ่หลวงของแผ่นดินก็สรุปกันว่าให้ทูลเชิญพระพุทธเจ้าซึ่งขณะนั้นพระองค์ประทับอยู่ที่วัดเวรุวันนะครราชครุพอพระองค์ทรงรับทราบถึงเหตุการณ์ต่างๆแล้วพระองค์ก็ สเสด็จมาพร้อมกับภิกษุจำนวนห้าร้อยรูปมาทางเรือทันทีที่พระองค์ทรงประทับยืนบนแผ่นดินพระนครภัยสลีได้ทรงระลึกถึงบาร,รมีที่พระองค์ได้บำเพ็ญมาแต่ครั้งอดีตทันใดนั้นเองมหาเมฆก็ตั้งเขาทมุนแล้วก็ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักกระแสน้ำได้พัดพาเอาสิ่งปฏิกูลต่างๆรวมทั้งซากศพจนกระทั่งแผ่นดินไผ่สลีสะอาดขึ้นมาอีครั้งหนึ่งจากนั้น พระบรมศาสดาก็มอบหมายให้พระอนนท่องจํารัตนสูตรนี้ให้ขึ้นใจเจริญพระพุทธมนต์บทนี้ประพรมน้ําพระพุทธมนต์ขับไล่อัปมงคลต่างๆจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็พูดผีต่างๆจนกระทั่งความสงบความสุขได้กลับมาสู่นครภัยสาลีอีกครั้งหนึ่งนั่นก็เป็นเรื่องของบทสวดที่มีชื่อว่ารัตนสูตรทีนี้ต่อไปกรณียเมตสูตรสูตรที่ว่าโดยการเจริญเมตตา มนบทนี้ก็มีอยู่ในเจ็ดตำนานนั่นแหละเขาบอกว่าชง,งัดนักในการนำไปสาธยายยางสถานที่ที่น่ากลัวไม่ใช่เป็นคาถาปราบผีหรือว่ามนสะกดวิญญาณนะครับแต่เป็นพุทธาวุธที่พระบรมศา,ศาสดาประทานแก่ภิกษุห้าร้อรูปไว้ใช้ป้องกันตัวเวลาเข้าไปบำเพ็ญสมณธรรมตามป่าหรือว่าภูเขาหรือว่าถ้ำที่มีวิญญาณดุร้ายจะได้ไม่มารบกวนรังควาน คือขณะนั้นพระองค์ประทับที่วัดเชตวันในนครสาวัตถีพระภิกษุห้ารอรูปที่เรียนกรรมฐานกับพระองค์แล้วก็ทูลลาพระองค์ออกไปปฏิบัติไปอยู่ทุดงตามป่าเขาพระภิกษุทั้ง500รูปเห็นพ้องต้องกันที่จะอยู่ภาวนาที่ป่าใหญ่แห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านพอจะอาศัยบินทบาทก็ หาทำเลที่เหมาะสมของแต่ละองค์ก็แยกย้ายบำเพ็ญเพียรภาวนาใต้ต้นไม้ที่นี้รุกรเทวดาทั้งหลายที่อาศัยอยู่บนต้นไม้เมื่อเห็นพระภิกษุผู้ทรงศีลมากางกรดโคนต้นไม้เทวดาท่านก็ต้องย้ายลงจากวิมานของตัวลงมาอาศัยอยู่ที่พื้นข้างล่างอ่าเป็นการชั่วคราวก็คิดว่าไม่นานพระท่านคงจะเดินทางไปที่อื่นสามวันก็แล้วห้าวันก็แล้วยังไม่มีทีท่าว่าพระภิกษุเหล่านั้น จะไปก็ทำให้ลุกเทวดาทั้งหลายต้องทรมานเหมือนกับคนออกจากบ้านแล้วไม่มีที่จะนอนจะทำอะไรก็ดูติดขัดไปหมดไม่ได้รับความสะดวกหนักเข้าก็เลยโกรธคิดหาทางขับไล่พระทั้งห้าร้อยรูปให้ออกไปจากสถานที่ของตัวคือออกไปจากโคนต้นไม้ก็สำแดงฤทธิ์ให้ปรากฏแก่พระภิกษุทั้งหลายทำเป็นผีหลอกพระวิญญาณที่น่ากลัวสยดสยองมาหลอกทั้งวันทั้งคืน พระภิกษุทั้งห้าร้อยรูปไม่เป็นอันหลับอันนอนไม่เป็นอันสวดมนต์อ่อนเพลียล้มป่วยไปตามๆกันพระภิกษุที่มีกําลังก็พยุงเพื่อนพระภิกษุบ้างช่วยกันแบกบริขารต่างๆกลับไปเฝ้าไปรายงานเหตุการณ์ต่างๆให้พระองค์ทรงทราบพอพระพุทธเจ้าได้ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยละเอียดแล้วก็มอบอมนต์เนี่ยให้ภิกษุทั้งหลายท่องจําจนขึ้นใจแล้วให้หวนไปปฏิบัติธรรมอย่างที่เก่าวอีกครั้งหนึ่งก่อนพระภิกษุทั้งห้าร้อยรูปจะเข้าไปในป่ากันอีกครั้งหนึ่ง พระภิกษุทั้งหมดก็เจริญมนบทเนี่ยครับกรณียเมตตาสูตรสูตรที่ว่าด้วยความมีเมตตาจิตคิดช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันสวดจนกว่ากระทั่งรุคเทวดาที่ได้ฟังนีจิตใจจะโอนอ่อนเป็นความเมตตาในธรรมสละวิมานของตัวอีกครั้งหนึง่งแล้วก็ปกปักรักษาพระภิกษุทั้ง500รูปให้บำเพญ็ญศาสนกิจด้วยความราบรื่นจนภิกษุทั้ง500ได้ดวงตาเห็นธรรมในป่าแห่งนั้นเอง ครับยังมีมนบทสำคัญสำคัญที่จะเล่าให้ฟังอีกหลายบทเดี๋ยวพักสักครู่ครับการเจริญพระพุทธมนต์กว่าจะถึงบทที่สองเนี่ยก็ใช้เวลาไปไม่ใช่น้อยรู้สึกคนที่ไม่ค่อยได้นั่งพับเพียบมาเป็นเวลาน,านานก็บิดแล้วบิดอีก าบางก็ขยับที่เปลี่ยนท่านั่งแต่ก็ยังนั่งฟังด้วยอาการสงบอยากจะเห็นภาพในลักษณะนี้ในทุกๆบ้านทุกๆห้างร้านบริษัทที่เขานิมนต์พระไปสวดมนต์นะครับจะขึ้นบ้านใหม่เปิดบริษัทใหมน่นี่ควรนั่งฟังด้วยความเคารพไม่ใช่ว่าพออาราธนาธรรมให้พระสวดแล้วเสร็จแล้วก็เดินกับพลุกพล่านควักควไปหมดปล่อยให้ภิกษุท่านเจริญพระพุทธมนต์ในผีบ้านผีเรือนฟังอยู่อย่างนั้นแหละอ่ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะพูดให้ทุกๆท่านได้ทราบถึงความสําคัญของมนแต่ละบทพระสูตรแต่ละพระสูตรว่ามีความเป็นมาอย่างไรมีความสําคัญมากน้อยขนาดไหนโดยเฉพาะพระธรรมคําสอนตลอดจนแง่ายคิดที่แฝงอยู่ในบทสวดล้วนเป็นการบอกการสอนผู้ฟังทั้งสิน้นแล้วถ้าจะให้เกิดประโยชน์ยิ่งใหญ่แก่เราผู้ฟังแล้วก็ให้พยายามกําหนดจิตอยู่ที่หูเนี่ยที่รับเสียงทุกบททุกประโยคที่มากระทบะกระทบหู ให้เป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติให้จิตแน่วแน่อยู่กับบทสวดอ่ทีนี้ต่อไปบทสวดที่ชื่อว่าขันธปริศครับเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลเพราะว่าพระภิกษุในครั้งกระนั้นโดนงูพิษกัดถึงกับมรณภาพอยู่เป็นประจำข่าวการโดนงูกัดและถึงแก่มรณภาพของพระรูปต่างๆกระจายไปทั่วเป็นเหตุให้ชาวบ้านและพระภิกษุ รูปอื่นก็ประวันพันธ์พึงพร้อมใจกันไปกราบทูลให้พระพุทธเจ้าที่ประทับอยู่ที่วัดเชตวันให้ทรงทราบพ,พระองค์ก็ตรัสให้พุทธบริษัทในที่ประชุมขณะนั้นได้ทราบว่าพระภิกษุผู้มีศีลอยู่ด้วยความเมตตาทมไม่น่าที่จะเกิดเหตุร้ายขึ้นในลักษณะนี้จึงมีพระดํารัสว่าหน้าที่จะเป็นเพราะว่าพระภิกษุหนุ่มรูปนั้นท่านไม่ได้เจริญเมตตาไปในเหล่างูร้ายทั้งหลายพระองค์จึงได้มอบมนป้องกันตัว ชื่อขันธะปริศซึ่งเป็นมนที่แผ่เมตตาไปยังตระกูลพญางูทั้งสี่คือตระกูลวิรูปักตระกูลเอราบทตระกูลฉัพยาบุตรและตระกูลกันหาโคตมกะให้พระภิกษุทั้งหลายรับแล้วก็ท่องบนเพื่อคุ้มครองตัวให้ปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆจากอสรพิษอ่ะหมดเรื่องมนกันงูแล้วทิศนี่มาถึงบทสำคัญ พุทธมนต์สำคัญซึ่งสามารถนำมาใช้กับชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีแล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องเดินทางเป็นประจำหรือว่าทำงานที่มีความเสี่ยงสูงพุทธมนต์บทนี้หลวงปู่ฟั่นอจารวัดถ้ำขามเคยนำบทย่อมาจารึกบนเหรียญรุ่นแรกของท่านเมื่อปี2517พุทธคุณหนักไปทางแคล้วคลาดาชื่อคาถาโมระปริศครับคาถานี้แม้เมื่อครั้งหลวงพ่ออุตมะ วัดวังวิเวการามออกธุดงจากพม่าเข้ามายังประเทศไทยตลอดระยะทางการเดินทางนี่ท่านใช้มนบทเนี้ครับประจําองค์ท่านเสมอมาพอรุ่งเชา้าพอตะวันทอแสงหลวงพ่ออุตมะจะยืนทอดสายตาไปยังพระอาทิตย์แล้วก็สวดบทอุเทตะยันจักคุมาเนี่ยครั้นพอดวงอาทิตย์ลาลับไปจากฟ้าในตอนเย็นกิจวัตรของท่านอีกอย่างนึงก็คือการ ยืนมองพระอาทิตย์ที่กำลังทิ้งดวงลาลับจากโลกแล้วก็สาธยายมนอุเปตะยันจักคูมาซึ่งเป็นพุทธมนต์สำหรับป้องกันตัวของพญานกยูงอ่ากาเรียกคาถานกยูงทองครับสมัยที่อ่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นนกยูงทองเมื่อตอนที่พระองค์เสวยพระชาติเป็นพญานนกยูงทองมีร่างกายงดงามมากจนกระทั่งอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวได้ ท่านก็ละทิ้งบริวารทั้งหลายไปยังป่าหิม,มาพาน์ไกลสุดพ้นแต่ว่าคำร่ำเรือถึงความงดงามของพญานกยุงทองนี่ดังไปถึงพระกันของพระมเหสีพระเจ้าพระนาศีมีพระประสงค์จะได้เป็นเจ้าของก็มีรางวัลนำจับจำนวนมากสำหรับพรานคนไหนก็ได้ที่สามารถจับนกยุงทองมาถวายได้แต่ด้วยอำนาจแห่งมนที่มีชื่อว่าโมระปริทที่ท่านเจริญทุกเช้าค่าไม่ได้ขาด ก็ดนบันดาลให้ในพรานเนี่ยไม่สามารถจะจับพญานกยูงทองได้ท่านบินไปที่ไหนเครื่องดักเครื่องจับนี่ล้มกระเนรนาดอ่าแม้ว่าท่านจะพลาดไปอยู่ในเครื่องดักจับพวกแล้วพวกบ่วงก็ไม่ทำงานเป็นที่น่าอัศจรรย์การล่าเงินรางวัลของพรานป่าสืบทอดกันหลายชั่วอายุคนก็ไม่สามารถจับพญานกยูงทองได้ แต่ก็มีนายพรานที่ชาญฉลาดก็รอบสังเกตพฤติกรรมของพญานกยูงทองโดยละเอียดก็ทราบบาุกอนที่พญานกยูงจะออกหากินเนี่ยออกจากถิ่นฐานน้องตวนก็ยืนสาทยายมนพอกลับมาจากรังก่อนจะเข้าพักหลับนอนก็สาทยายมนอีกครั้งหนึ่งพอรู้อย่างนี้ก็ใช้นังนกรูปงามแล้วก็มีเสียงร้องที่ไพเราะจับใจมาขันล่อนางอ่าล่อพญานกยูงแต่เช้าเพื่อไม่ให้พญานกยูงทองได้สาทยายมน ทีนี้พอฟังเสียงเสียงผู้หญิงนี่ไม่ได้มีอํานาจเกิดความสเสน่หาทลาร่น้นเข้าหานกยุงไม่ได้คาดคิดว่าเป็นอุบายขอานในพรานวันนั้นไม่ได้ส่วนมน์ก็เลยปรากฏว่าพญานกยุงทองโดนจับเป็นไปถวายพระราชาแต่ว่าในที่สุดพญานกยุงทองก็สามารถกลับไปยังถิ่นฐานด้วยความปลอดภัยการสวดสาทยายมน,นี่เชื่อว่าเป็นกิจวัตรที่หลายๆท่านปฏิบัติเพื่อความเป็นสุริมงคลทั้งตัวเองและครอบครัว พุทธมนต์หลายหลายบทในเจ็ดตำนานก็มีคารวะาเอาไปสวดในชีวิตประจำวันเพราะถือว่าเป็นพุทธมนต์หรือว่ามนต์ของพระพุทธเจ้าต่อไปเป็นพุทธมนต์บทที่ชื่อว่าวัตกะปริตแปลว่ามนต์เครื่องป้องกันของพยานกคุ้มคือเมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพยานนกคุ้มในครั้งนั้นพระองค์ เป็นพญานกคุ้มที่เกิดมาลืมตาดูโลกไม่เท่าไหร่ขนก็ยังไม่ขึ้นจะประคองตัวให้ยืนก็ยังไม่ไหวเลยอาศัยแต่บิดามารดาหาอาหารมาป้อนแล้วก็ปกป้องดูแลรักษาอยู่ในป่าใหญ่เมืองมคตวันหนึ่งเกิดไฟป่าลุกลามไหม้ไม้แห้งต้นเล็กต้นใหญ่กินเนื้อที่กว้างใหญ่ส่งความร้อนกระจายไปทั่วควันไฟนปกกลุมท้องฟ้าทำมึนแล้วก็สร้างความตกตะลึงพึงเพื่อให้กับบรรดาสัตว์ป่า ก็แตกตื่นหนีตายกันโกลาหลสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่หนีทิน่นกันยังไม่คิดชีวิตรวมทั้งบิดามารดาของพญานกคุม้มที่เห็นอนุภาพแสงเพลิงที่ลุกคืบหน้าเข้ามาอย่างไม่หยุดยัง้งสงสารลูกก็สงสารครั้นเลือไปดูไฟก็ใกล้เข้ามาทุกขณะก็ตัดสินใจทิ้งลูกน้อยไว้เผชิญภัยแต่เพียงลําพังพญานกคุม้มผู้นา่าสงสารเหลียวซ้ายแลกวา่าก็เห็นแต่บรรดาสัตว์วิ่งกันยังไม่คิดชีวิตกลับมามองที่ตัวเองก็อยากจะหนีเหมือนกับสัตว์เหล่านั้นบ้างแต่ก็จนปัญญา เพราะว่าปีกและขาไม่มีกำลังเหมือนกับสัตว์อื่นๆเมื่อมองไม่เห็นที่พึ่งอย่างอื่นแล้วก็หวนมาระลึกถึงคุณของประธรรมน้อมนำรำลึกถึงศีลสัจจะเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันภัยจากมหาอัคคีทันใดนั้นไฟที่กำลังโหมอย่างหนักไม่มีทีท่าจะดับลงปรากฏว่ากลับสิน้นฤทธิ์ลงเหมือนคบเพลิงจุ่มลงมาในน้ำดับสนิทในฉับพลันทันทีนี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย พระพุทธเจ้าได้ตรัสแก่พิสูุทั้งหลายว่าณสถานที่นี้จะไม่เกิดเพลิงไหม้อีกตลอดหนึ่งกับหรือว่าไฟไหม้มาโดยรอบก็จะดับด้วยอํานาจของพญานกคุ้มหรือว่าวัตตะกะปริษเนี่ยคาถานี้พระท่านถึงนิยมสวดในงานขึ้นบ้านใหม่เปิดบริษัทเปิดร้านเปิดฟาร์มใหม่นะรวมทั้งพระสมัยโบราณก็นิยมสร้างวัตถุมงคลด้วยการหล่อด้วยโลหะบ้างที่ว่าทําเป็นยันติดตามบ้านช่องก็ใช้นี่แหละครับ มน์อันนี้ละยันอันนี้ละมน์บทสําคัญอีกบทหนึ่งในเจ็ดตำนานก็คือโพชังคปริดนะครับเป็นพระพุทธมนตที่นิยมสวดกันอย่างแพร่หลายทั้งพระทั้งคารวะโดยเชื่อกันว่าเป็นพระพุทธมนตที่บําบัดโรคและทําให้ชีวิตยืนยาวรวมทั้งเป็นที่นิยมใช้สวดเพื่อการต่ออายุแม้ว่าตามตำนานก็เป็นพระพุทธมนตรี่เกี่ยวข้องกับองค์สมเด็จพระบรมศา,ศาสดาเมื่อคราวที่พระองค์ได้ทราบข่าวว่าพระมหากัปะเถระเจ้า และพระโมกคลาเถรเจ้าอาพาธพระองค์เสด็จไปเยี่ยมพระนไต่าถามทราบความอาการของโรคแล้วก็ทรงประทานพชังคสูตรนี่ให้พระเถรทั้งะสองนี่ฟังจนจบสูตรอาการของโรคก,ก็หายไปด้วยพุทธอวสถของพระบรมศาสดาก็เลยเป็นที่นิยมของหมู่พระภิกษุที่สนใจแพร่หลายแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระองค์ทรงพระประชวนเองก็มอบหมายให้พระจุนทะ ผู้เป็นพุทธอุปถาคก็สวดบ,บทเนี่ยครับพชังขสูตรเนี่ยสวดให้พระองค์ฟังอพอเจริญพระพุทธมนต์อันนี้จบลงพระาการของพระองค์ท่านก็พลันกลับคืนสู่สภาพปกติดังเดิมท่านผู้ฟังอันนี้สงหลายประการจากมนเนี่ยในขณะที่ทำการสวดหลวงปู่อ่อนสาสุก,การโรวัดป่าบ้านหนองใหญ่จังหวัดอุดรธานี ท่านเคยพูดไว้เมื่อตอนท่านอายุ83ปีว่าอำนาจของมน,นี่ย์ทำให้หนึ่งไล่ความขี้เกียจอารมณ์เบื่อเสื่องซึมง,ง่วงนอนจะหมดไปเกิดความแช่มชื่นขึ้นมาแทนที่สองตัดความเห็นแก่ตัวเพราะขณะสาธยายมน,นี่ยอารมณ์มันจะไปอยู่ที่การสวดไม่คิดถึงตัวเองความโกรธความหลงไม่กล้ากลายเข้าสู่จิตใจสามจิตเป็นสมาธิเพราะขณะนั้นผู้สวดต้องสำรวมใจแน่วแน่ไม่อย่างนั้นจะสวดผิดได้หน้าลืมหลังเมื่อจิตเป็นสมาธิ ความสงบเยือกเย็นในจิตก็จะเกิดขึ้น 4. ได้เฝ้าพระพุทธเจ้าเพราะขณะนั้นผู้สวดมีกายวาจาปกติคือมีศีลมีใจแน่วแน่มีสมาธิมีความรู้ระลึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเท่ากับได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติบูบชาครบใจศีขาอย่างแท้จริงเวลาหมดแล้วครับท่านบุฟังเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ